ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยสงสัยอ้วนดำจะแพ้ฝุ่น PM สองจุดห้า หรือเปล่านะ วันนี้อ้วนดำและพี่ชิวนะคะ จะมารีวิวเครื่องกรอง PM สองจุดห้า แบบ DIY ค่ะ คุณพ่อก็สั่งของมาค่ะ มีเป็นอันนี้ค่ะ พัดลมดูดอากาศยี่ห้อมิซซูบิชินะคะ เลือกขนาด หก นิ้วค่ะ ตัวนี้มีรับประกันมอเตอร์นานถึง ห้า ปีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราใช้เป็นไส้กรองยี่ห้อ iSuper ค่ะ เลือกเป็นสีดำนะคะ เป็นแบบ Air Purifier แบบ HEPA Filter ที่ใช้ในการกรอง PM สองจุดห้า โดยเฉพาะเลยนะคะ วิธีการก็คือเอานี่ค่ะพัดลมมาคว่ำหน้าดูดอากาศ แล้วก็ผ่านตัวไส้กรองแบบนี้ง่ายๆก็จะได้เครื่องกรองแบบ DIY แล้วค่ะ ว้าว อากาศบ้านเรามันช่างสดชื่นจังเลยนะคะ เมียว